บ้านยาง วัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก คือพื้นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ ผ่านด้วยลำธารของสายน้ำจากต้นน้ำสู่วิถีชุมชนที่อยู่ร่วมกันกับต้นตาลมาอย่างยาวนาน ที่นี่กำลังขับเคลื่อนวิถีสู่นวัตกรรมการสร้างคุณค่าให้กับชุมชน ทั้งในมิติของการท่องเที่ยว อาหาร และธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีหญิงยุดีพ่วงรอดนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ วันนี้เรามาลงพื้นที่นะคะที่ตำบลน้ำคบเนาะอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ 7 ของโครงการชุมชนแบบบูรณาการ กิจกรรมที่ 7 นั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เรามุ่งในเรื่องของการถ่ายทอดในเรื่องเทคนิคการขายกลยุทธ์ทางการตลาด แล้วก็เรื่องของการทำสื่อประชาสัมพันธ์ การถ่ายภาพนะคะ จุดเด่นหลักๆของที่นี่เนี่ย ตำบลน้ำคบเนาะอำเภอวัดโบสถ์ของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของน้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลโตนดเขาจะมีอัตลักษณ์เด่นมาก ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่มีมายาวนานนะคะ ซึ่งจากที่เราได้ลงพื้นที่ในชุมชนสำรวจแล้วเนี่ยเราก็พบว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยเขามีการทำน้ำตาลโตนดเนี่ยเยอะพอสมควรนะคะ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าแต่ก่อนเนี่ยทำเป็นอาชีพเสริมปัจจุบันก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักสำหรับครัวเรือนบางครัวเรือนค่ะ
วันนี้ก็ทางสำนักศิลป์นะคะ และก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราเนี่ยก็ได้มาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำตาลสดให้กับที่บ้าน น้ำขบนะคะที่วัดโบสถ์ซึ่งวันนี้ลูกปัดก็ทำหน้าที่มาช่วยพัฒนาไอเดียของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ในการหาลูกค้าแล้วก็ช่องทางการขายเทคนิคการขายเพิ่มเติมให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ ตอนนี้กิจกรรมหลักๆ เนื่องจากว่าพี่ๆเนี่ยที่ชุมชนนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์น้ำตาลสดที่ค่อนข้างได้มาตรฐานมีคุณภาพ และเราก็มองว่ายังขาดเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้า แล้วก็ช่องทางการขาย วันนี้ก็เลยทำการแบ่งกลุ่มนะคะ ให้พี่ๆในชุมชนเนี่ยช่วยกันดูเรื่องของลูกค้ากับช่องทางการขายที่ยังขาดอยู่ แล้วเรามองถึงช่องทางการขายเพิ่มเติม เช่น ช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็เรื่องของช่องทางหน้าร้าน ที่ยังอาจจะมีช่องทางบางส่วนเนี่ยสามารถเก็บลูกค้าในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ได้ค่ะ
ตอนนี้กิจกรรมของราชภัฏเนี่ยเข้ามาเนี่ยสนับสนุนเรา ตั้งแต่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ น้ำตาลสดของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ผมเคยเสนอหลายหลายหน่วยงานด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลสดผมต้องการน้ำตาลสดที่เป็นสดแท้ 100% ที่ไม่ใช่สดพัชไลท์ ครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ยก็ได้มาส่งเสริมในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ ในเรื่องของให้การความรู้นะครับให้ความรู้กับชุมชนเราแล้วก็ในเรื่องของทำบัญชีนะครับมหาลัยราชภัฏของเราเนี่ยที่มาส่งเสริมให้กับชุมชนเราครับ
เราคิดว่าสิ่งที่อย่างเช่นเนาะนี่ถือมาด้วย อย่างเช่นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะบรรจุภัณฑ์เนี่ยเรามองว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์เนาะให้ดึงดูดใจลูกค้ามากขึ้น แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเอาห้องทดลองเข้าห้องทดลอง แล้วก็ให้ได้คุณภาพมีความปลอดภัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าพื้นที่ของ บ้านน้ำคบเนี่ยนะคะเรามองถึงศักยภาพของพี่ชุมชนที่เข้มแข็งเพราะว่าเนื่องจากว่ามีทั้งพี่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นกำลังสำคัญแล้วก็พูดถึงวัตถุดิบแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าชุมชนให้ความสำคัญกับตัวน้ำตาลสดมากๆนะคะแล้วก็เลยเห็นถึงโอกาสว่าจริงๆแล้วตัวน้ำตาลสดยังพัฒนาแปรรูปได้แตกลายได้หลายผลิตภัณฑ์มากๆเมื่อกี้เราได้ทำการลองสรุปแนวทางความคิดเห็นของชุมชนนะคะพูดถึงแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในอนาคตเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการทำแปรรูปน้ำตาลสดธรรมดาหรือการแปรรูปในเชิงของน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลก้อนเนี่ยจริงๆยังแตกลายมากมายพี่ๆก็เสนอมาหลายไอเดียมากๆนะคะยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำขนมเบเกอรี่ขนมไทยหรือรวมไปถึงเรื่องของการทำไซรัปในเชิงพาณิชย์ต่างๆจากน้ำตาลสดในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นค่ะ
เรามองไปถึงการจัดตั้งกลุ่มให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แล้วก็ มีการส่งเสริมในเรื่องของ คือณตอนนี้ที่เราลงละ สิ่งที่ ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเล่าให้เราฟังคือมันไม่เพียงพอต่อตลาดที่เขามารับ ก็คือว่าอย่างเช่น น้ำตาลโตนดหรือแม้แต่น้ำตาลปึก น้ำตาลก้อน แล้วก็ตัวลอนตาลเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ แค่เขาบอกว่าแค่ปากต่อปาก หรือโพสต์เฟซลงปุ๊บเนี่ยคือเต็มละยอดเต็มเลยแค่ในไม่กี่นาทีคนก็จองเต็มไปหมดเลย ซึ่งจุดเด่นของที่เนี่ยตาลของเขาเนี่ยสดใหม่ทุกวัน เขาจะเป็นตาลที่ มีเช่นอย่างหนึ่งวันเนี่ยเขาขึ้น3ครั้งเนี่ยเขาจะดูช่วงเวลาในการขึ้นตาลด้วย ตาลเขาจึงสดใหม่ทุกวัน
ตอนนี้ในเรื่องของตาลโตนดเนี่ยเราก็ได้รับการพัฒนานะครับจากมหาลัยราชภัฏอีกเช่นเดิมนะครับก็คือในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ใน สมัยก่อนเนี่ย เราบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับบรรจุภัณฑ์ในลักษณะในเรื่องของขวดเนี่ยบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็คือ ไม่ค่อยได้มาตรฐานการบรรจุภัณฑ์ไปแล้วอายุการอยู่ของน้ำตาลสดเราเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานเราได้จากมหาลัยราชภัฏในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์เนี่ยตอนนี้เราทดสอบไว้ ก็สามารถที่จะอยู่นานได้ถึง1เดือน เนาะ ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยโดยที่อยู่นอกตู้เย็นโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยจะอยู่ได้ประมาณ1เดือนตัวนี้เราก็กำลังพัฒนาในเรื่องของน้ำตาลสดเพื่อสุขภาพนะครับเราก็จะมีน้ำตาลสดดอกคำฝอยมีน้ำตาลสดในเรื่องของดอกกระเจี๊ยบ ครับผมที่จะจำหน่าย
จริงๆต้องบอกว่าจุดเด่นสำคัญเนี่ยถ้าพูดถึงน้ำตาลสดเนี่ยต้องบอกเลยว่ากรรมวิธีของเขาเนี่ยยังคงเป็นแบบดั้งเดิมจริงๆก็คือยังใช้คนในการปีนขึ้นต้นตาลนะคะและที่สำคัญคือการได้ซึ่งน้ำตาลสดเนี่ยมีกระบวนการที่ให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการช่วงระยะเวลา การเก็บการรักษาถึงรวมไปถึงการแปรรูปจริงๆแล้วสายพันธุ์ก็มีส่วนกับการใส่ใจเรื่องของการปลูกแล้วก็รวมไปถึงสภาพดินด้วยนะคะทำให้ตัวน้ำตาลสดเนี่ยค่อนข้างมีกลิ่นเฉพาะโดยเฉพาะพี่ๆเน้นย้ำเลยว่าหน้าหนาวกลิ่นจะหอมมากกว่าเป็นปกติค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่อยากทำให้มากก็น่าจะเป็นเรื่องของ เราอยาก เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเนาะความปลอดภัยของเกษตรกรในการขึ้นปีนตาลนะคะไปเอาตาลลงมาอะไรต่างๆเนี่ยเรามองว่า มันมีความเสี่ยงอยู่พอสมควร เราอยากให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยซึ่งเราก็มีคณะที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วลงมาช่วยในเรื่องนี้มาดูว่าเราจะใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรมาช่วยเกษตรกรเขาค่ะ
ถ้าขยับต่ออันนี้ถ้าในเชิงของการตลาดก็อยากจะแนะนำชุมชนแล้วกันนะคะในเชิงของมุมการตลาดว่าอยากให้พี่ๆเนี่ย พูดถึงศักยภาพชุมชนมากขึ้นโดยการผลักดันคนในชุมชนว่าการเริ่มต้นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญเนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากความแข็งแกร่งของคนในชุมชนก็คือการผลักดันให้คนในชุมชนทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวรวมไปถึงผู้สูงอายุเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแบบถาวรโดยที่ลดการออกไปทำงานนอกพื้นที่ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นกำลังแข็งแกร่งที่สำคัญในการพัฒนาให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ตอนนี้ในชุมชนเราเนี่ยนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของสินค้าในชุมชนเรานะครับอย่างตอนนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลนะครับในฤดูกาลตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกามาเนี่ยนะครับไปจนถึงเดือนกลางเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับเราก็จะมีเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลสดนะครับน้ำตาลสดแล้วก็น้ำตาลก้อนซึ่งในชุมชนเราเนี่ยนะครับก็เป็นชุมชนเก่าแก่ที่เราสืบทอดในเรื่องของการทำน้ำตาลเนี่ยนะครับ มานานนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าของเราเราก็ทำมาอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็อยากจะ ในเรื่องของการเจตนารมณ์เนี่ยเราก็อยากจะสืบทอดเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของ เป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมด้วยนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของวัฒนธรรมของชุมชนเราด้วยนะครับในเรื่องของการทำตาลโตนดเนี่ยนะครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์ก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะคะวันนี้เราก็เต็มที่กับชุมชนนะคะแล้วก็หวังว่าน้ำตาลสดจากพี่ๆจากบ้านน้ำขบอำเภอวัดโบสถ์เนี่ยจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เป็นสำคัญสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อให้สดชื่น ทั้งชูใจ ชูแรงนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงสามารถเข้าถึงได้สามารถติดต่อได้พื้นที่นะคะ Facebook ก็ติดตามได้นะคะที่ไร่ตาลสดนะคะของตำบลบ้านน้ำขบค่ะ
น้ำตาลตอนนี้คือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราโดยสำนักศิลป์เนี่ยก็ลงมาคือเราก็ได้ช่วยจัดทำในเรื่องของเพจน้ำตาลสดนะคะตามนี้เลยเพจน้ำตาลสดไร่ตาลอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งตาลที่เนี่ยโดยส่วนตัวนี้ชอบคือไม่หวานมากเขามีรสละมุนมีกลิ่นหอมนะคะก็คือเขาไม่พอหรอกในการจัดจำหน่ายแต่ก็ถ้าสนใจก็ เป็นไปได้ก็อยากให้ลงมาเลยลงมาลองมาชิมดูแล้วจะติดใจของเขานะคะค่ะ
การขับเคลื่อนของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมการบูรณาการศาสตร์ที่หลากหลายของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้ลงพื้นที่สนับสนุนนวัตกรรมจากฐานของนวัตกร ให้เกิดเป็นคุณค่าในพื้นที่ และสะท้อนวิถีแห่งชุมชน พร้อมยกระดับอย่างมีเอกลักษณ์ ที่นี่คือตำบลบ้านยาง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก